สวัสดีครับทุกคน ผมได้เชือกนี้มา ได้มายังไง อันนี้ผมไม่ได้ขโมย ไอ้ชาวบ้านนี้มานะ ชาวบ้านเนี่ยผมได้มา ผมสาบานได้เลย ผมลงมา ผมยืนอยู่แบบนี้ ผมเดินลงมาข้างล่าง แล้วอยู่ดีเชือกมันก็เด้งเข้าตัว แต่ผมมีสะพายให้ดูอ่ะทุกคน มันอยู่ข้างล่าง สะพายก็จะเป็นสิ่งที่ไม่น่าดูหรอก นู่ทุกคน เอาคิดว่ามรกตไอ้บ้าเห็นเขียวๆ คิดว่าเพชรหาย ใช่ผมเจอเพชร ผมเจอเพชร เพชรของไอ เห็นไหมปกคลิปของก่อน <coughs> ปกคลิปก่อนหน้านี้อ่ะ ก่อนหน้านี้ ปกคลิปของพาเสีย จริงๆ ตอนแรกผมว่าจะเอาเพชรก้อนเดียวตรงนั้นแหละ ไม่ขุดจนหมดเหลือก้อนเดียวลืมถ่ายทำปกคลิปเลย มาขุดเล่นเลยมาขุดหาอีกนิดหน่อย แล้วก็เจอ เพชรอยู่ตรงนี้เลย แต่ผมได้สร้างหลายแยกแล้วแหละ จะซูมเล่นมันคืออะไร นี่ผมได้ขุดมาเจอเพชรประมาณกี่ก้อนก็ไม่รู้ เอามือขุดบ้า แต่ผมยังไม่ขุดหรอก รอโชคลาภก่อน แต่ผมมีเซอร์ไพรส์ที่แบบ ว้าวกว่านี้ เซอร์ไพรส์ที่ Amazing ตรงนี้ผมก็ขุดไป แล้วตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็ด้วย แต่ไม่ได้ขุดไปไหนขนาดนั้น แต่ตรงนี้เป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบ Amazing สุดๆ ใช่ Amazing มากแบบ ทุกคนต้องแบบ ว้าวมั้ง ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ diamond เม็ด แล้วก็ไม่ใช่ตรงนี้อีกด้วย ตรงนี้ที่ผมจะบอกว่าเซอร์ไพรส์ แต่ผม จริงๆผมว่าจะมาสำรวจพร้อมทุกคนนั่นแหละ เหมืองนี้แบบอย่างใหญ่อะ emerald mineshaft ด้วย มัน emerald ถูกปะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ว้าว ไม่ แต่ผมไม่สำรวจหรอก เพราะคลิปนี้ ไปนรกไงครับ ใช่ คลิปนี้ผมจะไปนรก ต้นตัวขาวไว้ตรงไหนดี ว่ะ เอาตรงนี้เป็น เอาตรงนี้เป็นอันนี้ดีกว่า ใช่ใช่ใช่ คลิปนี้ผมจะไปนรก ถูกแล้ว ถูกแล้ว น้ำล่ะ เราค่อยไปตักเอาก็ได้ จึงเหมืองสุด Amazing นี้ เห็นแมงมุมตัวเดียวไม่กล้า ถึงกับไม่กล้าไปเลย ค่อยมาสำรวจ part หน้าก่อนดีกว่า ขอไปนรกก่อน เดี๋ยวไปตักน้ำแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอดูที่ตั้งค่าก่อน น้องผมมันเล่นอ่ะ อ๋อ ไม่ เสียงยังดัง ไม่เอาดังเกิน ขอไปตักน้ำแป๊บหนึ่ง ผมจะเอามาราดลาวาตรงบ่อที่มันเล็กๆ ใช่ มาราดตรงบ่อเล็กๆ แล้วก็ ขุด obsidian ไป <laughs> แล้วก็ ทำโต๊ะ enchant ว้าว ตอนนี้ผมได้เพชรมาแล้วนะ อะไรพูดผิด ตอนนี้ผมได้ฟาร์มวัวมาแล้ว เดี๋ยวผมจะไปพาไปดู ตอนที่ผมคลิปก่อนที่ผมบอกจะจบไว้ ผมจบแล้ว ผมจบคลิปแล้ว ผมก็ไปสร้างฟาร์ม รั้วบ้านนี่ ฟาร์มวัวรอเลย แล้วผมก็มาขุดเพชร มาขุดเหมืองอีกนิดหน่อย แล้วผมก็เจอเพชร ผมเจอเพชร แล้ว จริงๆผมขุดไปนิดหน่อยนั่นแหละ แต่ หมายถึง เกือบตก จริงๆผมขุดไปข้างหน้านั่นแหละ แล้วผมก็เจอบ่ออันนั้น แล้วพอ ไอ้ลาวา เหมืองแบบ Amazing อ่ะ เหมืองสุด Amazing แล้วผมก็มาขุดหา แล้วผมก็ขุดแบบทางนั้น แล้วผมก็เจอเพชร ใช่ นู่นวัวทุกคน แต่ผมสร้างแค่นี้แหละ ขี้เกียจ ขี้เกียจ จริงๆว่าจะตัดไอ้ข้างบน2บล็อกนะ ให้มันเหลือ1บล็อกวางสแลบ แล้วก็วางสแลบไว้ข้างบนอ่ะ แต่ ไม่รู้ทำไมไม่วาง แต่ได้เวลาไปขุด ไม่ต้องไปสนหรอก ทำไมไม่วาง ค่อยไปวางทีหลัง ขุด ปื้อ เอา ไม่ตาย ไปขุดลาวา ขุด obsidian ไปขุด obsidian ก่อน ขุด obsidian แล้วก็มาทำ ตัว enchant ใช่ ตัว enchant ไม่ใช่ทำลาวา พูดผิด ทำประตูนรก ทำตัว enchant ขุดตรงนี้ก่อน ทำตัว enchant แล้วก็ ทำอะไรวะ เออใช่ ทุกคน ผมจะทำตัว enchant แล้วก็ เดี๋ยวขอคิดชื่อแป๊บหนึ่ง ลืม เออ ใช่ ทำตัว enchant แล้วก็ ไอ ประตูเป็นนรก ใช่ จะไปเนเธอร์กัน คลิปนี้ผมต้องไปเนเธอร์ให้ได้แล้วก็ต้องทำตัวชาน นั่นแหละ แบบเป้าหมายของคลิปนี้แบบ โอ้ เป้าหมายใหญ่โตเสียเหลือเกิน เอาไปสักประมาณ 15 เนาะ โอเค 15 แล้วมันทำไมมันไหลแบบนี้ มันก็ต้องไหลปกติอยู่แล้ว เอ้ย ขุดแตกแตก เอาจริงนะ มาพักอยู่ตรงนี้ไม่ง่ายกว่าหรอวะ แล้วก็ขุดอะ <laughs> แบบนี้ไม่ง่ายกว่าเยอะเลย ถ้างั้นผมขอขุด ออบซิเดียนแป๊บหนึ่งก่อน ครบแล้วครับทุกคน ตักน้ำก่อน ตักน้ำไปด้วย หวง หัวของ ไม่เจออะไรเลย ข้างล่างไม่มีอะไรเลย ขุดครบ15ก้อนละ ได้เวลาไปทำหนังกระติก หนังกระติกอะไรของเอง ตัวอินชาน ได้เวลาไปทำตัวอินชาน แต่ไม่มีสมุด ใช่ ไม่มีสมุดนั่นแหละดีแล้ว รู้ไหมทำไม เพราะผมมีสมุดยังไงล่ะครับ ทำไมต้องคาบด้วย เฮ้ย ทำไมต้องคาบด้วย <laughs> คาบ ใช่ ผมมี ไม่ใช่มีสมุด ผู้ผิด มีหนังวัว ครับ หนังวัวก็ได้ มีวัว ง่ายๆ มีวัว แต่ผมยังไม่ได้ฆ่าวัวสักตัว แต่ผมมีขน มีหนังอยู่1อัน รู้ไหมทำไม ผมตกปลาได้ไงล่ะครับ โคตรโหดตรงไหน แค่ตกปลาได้หนังแค่นี้โหดบ้า หนังวัวมันอยู่ในหีบ ในถังที่ตกปลาได้ ผมบอกเมื่อวานอะที่ ไอถังที่มันตกปลาได้ โอเค ถึงแล้ว สวัสดีโลกภายนอก คิดว่าฝนตกมีหยดน้ำ มันขึ้นมาถึงบนทรายเลยเหรอวะ ดูฝนตกว่ะ ดูสภาพฝนน่าจะตก ไม่นะ ไม่ มันน่าจะเป็นน้ำอ่ะ นี่ผมมีหนังสักหนึ่งอัน ผมบอกแล้วผมตกปลาผมมีปลาอยู่ ได้เวลา ดีที่มีไดมอนด์อยู่2ก้อน 1 2 เอาออกมา ชิงได้ตัวเองชานแล้ว ตัวเองชานบ้านใครเขาทำงี้ มันเขาต้อง ครับสมุด เดี๋ยวขอไปเอาอ้อยหน้าบ้านก่อน เก็บอ้อยอ่ะ ผมขับวางไว้ตรงนี้ ผมค้ำกระดาษรอไว้แล้ว เพราะสถานการณ์แบบนี้ผมรู้เจ็บ ลืมอีก บ้า ลืมครับหนัง ครับ ได้สมุดมาแล้ว วางแบบนี้แล้วก็ 1 2 3 4 ปัง ได้มาแล้ว วางไว้ตรง ไหนดี วางไว้ตรงกลางเลยดีไหม ถ้าตรงกลางมันอาจจะเดินชนมั้ง อยู่นั่นแหละเดี๋ยวตก วางไว้ตรงนี้แหละ เป็นไง โอ้ โต๊ะช้างกลางบ้านเลย ตรงไหน กลางบ้านตรงไหน ขอนอนก่อน ไม่รู้ฝนมันตกหรือยังไง มีละอองฝนอยู่ มีเม็ดตกมา ไม่รู้มันใช่ฝนตกหรือเปล่า ขอดู ก็ไม่มีฝนนะ โอเค ไปเอาหนังวัวกัน แต่เวลาไปเอาหนังวัว วัวฉันขอโทษนะ ฉันต้อง จัดการนายแล้วแหละ ลาก่อน จัว อุ้ย ชิบหายแล้ว เกือบ เฮ้ย วัวผมโดนกิน บ้า วัวไม่ได้โดนกิน เฮ้ย เฮ้ย วัวมัน ตัวอัดหน้าเลย วัวขอโทษนะ 1 2 ปึ๊ะ ได้หรือเปล่า ได้ เป๊ะ ได้ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอโทษด้วย ได้ เหลือไว้2ตัวเนาะ อีกตัว ไม่ได้ เกือบ โอ้ เกือบเหลือ2ตัวพอดี แบบนี้ต้องให้อีก เอาให้ไม่ได้ เก็บเลย ได้แค่6อันเองอ่ะ นั่นได้6อันนี้ก็ถือว่าเยอะไหม ไม่เยอะ ครับ ได้ประมาณ3อันเนาะ ไม่ใช่3อัน ครับ ได้ชั้นสมุดแค่3อันเอง อย่างน้อยอ่ะ นี่ว่าง เอามานี่ 2นี่หว่า คำนวณผิด โอ้ 6 6 6 12 12 6 6 12 12 โอเค 14 โอเค ครับสมุด1 2มัน2 4 6 8 10 10เออว่ะ12คำนวณถูกแล้วนี่ว่ะ ไม่ต้องวางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นไง แค่นี้ก็ได้แล้ว แล้วก็ลอยมา อย่าเพิ่งลาพี่ละ ลาพี่อยู่ในบ้านเลยใช่ อยากรู้ไงว่ามันจะเอนชานได้อะไรหรือ หืม จะได้อะไรหรือ คงทนประสิทธิภาพ มันก็มีแต่ของกลางๆนั่นแหละ เลเวลเรายังน้อยอยู่แถม มีชั้นสมุด2อันมันก็ต้องได้ของกลางอยู่แล้ว เอนชานสุดเลเวล3อ่ะโอเคถ้างั้นผมขอฟาร์มเลเวลแป๊บหนึ่ง ฟาร์มเลเวลจากการตกปลาเนี่ยได้เยอะดี เพราะตอนนั้นผมตกปลาได้เยอะ ได้เยอะ ได้ตั้ง ว่ะ ทุบข้าวได้เลเวลปะไม่ได้ ทางนั้นก็ขออภัยครับ ทางนั้นขอทุบข้าวหน่อยด้วยเลยไงด้วยเลย ด้วยเลย จะเอาข้าวไปบดกิน ข้าวฮะข้าวไปบดกินบ้า โอเค ปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกปลูกปลูกทำอะไรแล้วก็ต้องปลูกคนดีคนดีเดี๋ยวไม่มีข้าวกิน ปกติผมก็ทำลายแล้วก็ปลูกอ่ะ เพราะผมเป็นคนดียังไงล่ะคนดีของชาติใช่คนดีของชาติ ผมเป็นคนดีของชาติเอาซีดไว้นี่ นี่ เพราะเป็นตุคิดว่าเป็นตุจริงๆอ่ะผมคิดว่าเป็นตุปลาหายไปไหนใช่ป่ะ แต่มันอยู่ในนี้แล้วผมก็คราฟอีกอันหนึ่งคือแบบ ช่างมันไม่เป็นไรเก็บไว้นี่เลย ตกปลาเพิ่ม ว่าอย่าเพิ่งมีเนื้อวัวอยู่ด้วยว่ะเอาไปเผามันก็ได้เลเวลแป๊บหนึ่งเอาเนื้อ จมน้ำเอาเนื้อวัวไปเผาก่อนเพราะมันก็ได้เลเวลเหมือนกัน และของกับเจ้านี่ไม่มีเอมรอน ใช่ไม่มี แลกของ เนื้อวัวเผา ไม่ใช่แลกของบ้า ดูไปขุด ว่ะ ว่ะไปนรกดีกว่า ไปขุดลาพิษ นรกมีลาพิษเนาะ เฮ้ยปลาหมึกตาย เฮ้ยน่ากลัวธง เก็บ อยู่ไว้ข้างล่างนี่ เก็บของก่อนเก็บของเดี๋ยวตาย ใช่เดี๋ยวตายข้างล่างเอาพวกของเอนชานไว้แล้วกัน พี่แอคพิษเก็บไว้เลยเดี๋ยวหาย เดี๋ยวตายแล้วของหาย เหล็กด้วยเก็บไว้เก็บ เก็บเก็บไอเดียมาต้องใช้ ข้าวล่ะไม่รู้ว่าข้าวไว้ไหน ข้าว เก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บ ไอ้นี่ไม่ต้องเก็บ สร้างประตูนรกตรงไหนดีวะ ฮ่าฮ่าฮ่าตี555โอเค หายแล้วมันไม่เท่ากัน ทำไงดีมันไม่สวย ว่ะ สร้างตรงนี้ก็ได้ โอเคสร้างตรงนี้แหละ ก็ไม่สวยอ่ะ จะสร้างตรงไหนดีอ่ะ อยู่นั่นแหละ รีบสร้างได้แล้ว สร้างตรงไหนดีคิดไม่ออก สร้างข้างนอกก็ได้ ว่ะไม่ถ้าสร้างในบ้านมันจะดีกว่า สร้างสวนในบ้านนี่แหละ สร้างตรงนี้ สร้างตรงนี้ก็ได้เอา สร้างข้างสะพานนี่แหละ ไอสะพานนี้ผมสร้างนอกรอบ ผมลืมบอก สร้างแค่สะพานตรงนี้แหละมันไม่สวยใช่ไหมล่ะผมก็คิดว่าไม่สวย ผมว่าผมสร้างสะพานนี่แหละ ใกล้ชิดสะพานนี้ แบบนี้ แล้วก็แปะแปะแปะ หินหิน หิน cobblestone cobblestone อยู่ข้างบนครับ cobblestone cobblestone ไม่มีไม่มีหินนี้แหละมีหรือเปล่ามีต้องการ cobblestone ว่ะ เอาปิดประตูอันได้เปิดไว้เปิดไว้ ไม่เพราะยังไงไม่มีตัวอะไรดึงเข้ามาหรอก cobblestone เหมือนจะต้องใช้เยอะ เพราะผม ตอนที่ผมไป นอนผมหมายถึงนอนแบบ นอนตาย ไม่ตอนกลางคืนที่ผมนอนอ่ะผมคิดจะสร้างแบบ ใหญ่ๆ ทางเดินใหญ่ๆเลยแบบทางในเหมืองรถไฟอ่ะ ทางในเหมืองรถไฟ ผมว่าผมบ้าเลยแหละ โอ้ อะไรของเองเนี่ยรู้ ทางใน นรกแบบ ให้มันมีน้ำแข็งสไลด์อ่ะ นั่นแหละ แบบทางเดินให้แก๊สมันยิง ตุ้มตุ้มไม่ได้พังให้แก๊สมันยิงพังไม่ได้ มันจะสร้างแบบนั้นแหละ โอเค จุดไฟติดละ ได้เวลาข้ามมิติแล้ว เก็บไฟแช็กไว้นี่ ไม้ ไม้ มีไม้สองไม่เอา ไม่เอา ไม้น้อยเกิน มีไม้หรือเปล่า ไม่มี ไม่มี มีไม้สี่อยู่ ยังไงก็มีไม้อะ คือไม่ต้องเข้าหรอก ได้เวลา ปิดประตูมารยาท ได้เวลา 3 2 1 ปิ้ว อ้าว ไม่ว้าไปเลย โอ้ ช่างมัน ไปเลย มุ่งหน้าสู่ New World ไปเลย กำลังโหลดภูมิประเทศ มุ่งหน้าสู่นรก ผมทำบาปเยอะ เฮ้ย มาถึงแล้ว เยี่ยมไปเลยกับดินแดนที่เกิด โอ้โห อันนี้มันดินแดน มันอะไรวะ หินบัตโซเวอร์ บัตโซเวอร์ ใช่บัตโซเวอร์วะ จะไม่ได้ แล้วมันมาเกิดดินแดนโสกลางแบบนี้ <laughs> โสกลาง โอ้ย ชิบหาย จะไปยังไงวะเนี่ย โอ้โห เห็นแบบนั้น ไม่มีบล็อกหนี โอ้โห ไม่มีบล็อกอะไรเลย พิกัดนี้ พิกัดที่เท่าไหร่อะ ประตูนรก ประตูนรกของเรา ประตูนรกของเรา พิกัดอยู่ที่เท่าไหร่หรือ เดี๋ยวขอเปิดพิกัดดูแป๊บหนึ่ง F3 เลย เดี๋ยวจุดพิกัดก่อน เดี๋ยวลืม นั่นแหละ กลัวลืม X เอา ชิบหายแล้ว ก็ตั้งแคป โอ้ย ตั้งให้มัน อยู่ชั่วคราว คือ X แล้วเขียนพิมพ์ X ไม่ได้ Z ก็คือ หยุดอัด โอ้ย แล้วถ้างั้นจำ X 143 Z 23 โอเค ปิด ต่อบล็อกแม่งไปเลย แบบนี้ ต่อบล็อกแบบคน คนยากไร้ตรงไหน โอ้ แม่ง มานรกก็ชีวิตชิบหายเลย ใช่ มานรกชิบหาย เอ้ย ทำไมชีวิตมันช่างบัดซบสักขนาดนี้ ก็มาถึงละ สวัสดีโลก ฉันกลับมาแล้ว ฉันอยู่นั่นอุบาทเกิน รับไม่ได้ กลับมากระตุกเลย ต้อนรับด้วยการกระตุก ลงไปในน้ำเลย เดี๋ยว ขอไอ้นั้นเพิ่มหน่อย อยากได้หินปกติไม่ใช่หินแบบแข็งๆนี้นะ แข็งเกิน ผมจะเอาหินนี้ไปต่อบล็อก ใช่ ต่อบล็อก จะต่อไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ แต่ผมจะต่อไปอ่ะ ต่อไปแบบไกลๆเลย แต่ผมจะไปเอา ขุดสักประมาณวาย นี้ โอเค วายนี้แหละ โอเค ปัง ปัง โอเค อันนี้คือ อ๋อ เหมืองตอนนั้นไง จำได้แล้ว ขุดไปทางนี้เลย ขุดเอาของหินเยอะๆก่อน ถ้างั้นผมขอขุดเอาหินแป๊บหนึ่ง ทุกคน ผมได้ละ ขุดละ ขุดแค่นี้แหละ หินที่ผมได้ทั้งหมดก็คือ มาดู มันก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่หรอก ประมาณ 2 4 6 7 7 กองอีกกับ 40 โอเค ได้เวลาไปนรก ไปนรก ใช่ ถูกแล้วครับ ไปนรก เอ้ย แป๊บหนึ่ง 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 นี่ของที่ผมได้ในหีบ อันนี้ผมตั้งหีบไว้เพราะมันมีหินเยอะไง ผมเอามาแยกครับ หินที่ผมได้ สิ่งที่ผมได้ ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยวนะ มันมีที่ไม่เกี่ยว ไอ้นี่ก็ไม่เกี่ยว ได้ที่ได้จากเหมืองนี่ มีประมาณนี้ แต่พวกนี้ผมเอาเก็บไว้ ทำไมไม่รู้ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ดาดาดา เอา เอ้ย อีบ้า ไม่ได้ ว่าจะย่องแล้วก็กด F1 ย่องแล้วกด E แล้วก็เปิด Inventory ดูว่าอะไร แต่ไม่ได้ หินแค่นี้น่าจะพอกับการตะบอกอยู่แหละ มั้ง ไม่รู้มันจะพอหรือเปล่า แต่ ได้เวลาแล้วสินะ เจ้าวัวไปหาวัววัวสุดวัวที่ เจ้าวัวดีกว่า ถ้าทุกคนได้ยินเสียงหมาเห่าก็ขออภัยด้วยนะครับ หมามันเห่าอะไรไม่รู้ โอ้ยจะออกอีกแล้ว มันนี่เลยเจ้าวัว นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอเคเจ้าวัว เสียใจด้วย นายคือ สิ่งที่เราขาดไม่ได้กับการ เอนชานของ เสียใจด้วยนะ เอาชิบหาย โอ้แป๊บหนึ่งนะทุกคน กลับมาอีกทีเอาสมือเลยแม่ง วัวเลยสี่ตัวเศร้าวะแม่งคนค่าไม่ได้ดู เริ่ม ดรอปหนังมันแค่จิตเองด้วยนะโอ้ชีวิต ครับ ทิ้งธนูทำไม ครับ7ก็7ครับ เดี๋ยวนะคน 3 2 1 3เป๊ะ พลังยิงคงทนพลังยิง ครับ ครับ แล้วคงได้ประโยชน์ <laughs> ไม่รู้มันดีหรือเปล่าแต่ผมว่ามันไม่ดีคิดว่าซอมบี้บ้า มีกระดาษอยู่หน้าบ้านนี่หว่าเอ้ยไม่ลืมโทษขอโทษครับขอโทษ ลืมหน่อย กระดาษอยู่นี่ต่างหาก ครบคิดว่าไม่พอ ตื้อดึงตึงตื้อดื้อดึงตื้อตื้อดื้อตึงตื้อดื้อดึง ตื้อดื้อดึงตื้อดื้อดึงไม่มีไม้ ชีวิต ช่างเศร้าไม่มีไม้ ถ้างั้นผมไปตัดไม้ แป๊บหนึ่งก่อนโอเคเนาะ ปิดประตูหน้าบ้าน ปิดประตูหน้าตัวเองถ้างั้นผมไปตัดไม้แป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวมาเฮ้ยหวัดดีซอมบี้ ซอมบี้ นี่ตายซะ ถ้างั้นผมไปตัดไม้แป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวมา โอเคทุกคนผมเอาไม้แค่นี้แหละ แค่31บล็อก น่าใช่ ใช่เรียกผมเรียกเป็นบล็อก เพราะมันอันนี้น้อยดีโอเคถ้างั้นผมไปก่อน อัดมากี่นาทีแล้วแม่งไม่ได้ดู สวยแล้วชิบหายตายงั้น เดี๋ยวคลิปนี้ผมว่า น่าจะจบพรุ่งนี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยไปสำรวจเนเธอร์ แล้วกัน นรกอ่ะ คลิปนี้ขอค้างไว้ คลิปนี้ขอค้างไว้เพียงเท่านี้แหละ ถ้างั้นเพราะ ถ้างั้นไร ไม่ใช่ คลิปนี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้แหละ ถ้างั้นก็ ทุกคน ถ้างั้นก็ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง บาย แป๊บหนึ่ง ขอดูก่อน มันจะมีของดีๆเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า พลังยิงเหมือนเดิม ถ้างั้นก็บายบาย ไปละ